มันแข็งดีมันบุบบุบดี เอาเอามาแล้วมาแล้วนั่น
เพราะว่าคนหลายก็เลยบ่นั่น
นั่นนั่น โอ้รอบนี้หลายตัวแล้ว
เพราะว่าคนไปหลายแล้วข่อยบ่ทันคน
ปลาบ้านนั้นนั่นว่าบ้านทงแย่นบ่
ทงใหญ่เออ ปลาเสีย
นี่พระพี่พระน้องมาเบิ่งบรรยากาศยกยกสะดุ้งนะครับ วันที่สิบหกกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคือเก่าครับ มุมเก่ามุมเดิมแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเรื่อยๆเพิ่นได้ปลาไปแล้วเนาะมันมาแต่เช้า วันถึงช่วงบ่ายแม่นว่า
เนี่ย
รุ่นตอมแล้ว บรรยากาศยกสะดุ้งเก่าแล้วนั่นนั่นนั่น เรียกว่าปลาเริ่มมาแล้วครับ หลายอยู่ครับ
แสดงว่าหมดเยอะเหียนกระตีกระตีบ่ตี บ่เลาะมาอยู่
เรานั่งอยู่แล้วคือบ่ถึงอยู่
โทรบอก
ว่าเราก็ได้อยู่เมื่อวานนี่
พ่อให้ยายกุลมาแทนข่อย
เออ
ข่อยเมียคือแรกว่าบอกยายเหียนยายเหียนแล้วจะเก็บอยู่แล้วว่า
เออ
ก็เลยให้ยายกุล
เป็นนะครับโอ้พุ่นน่ะสะดุ้งใหญ่ไปถึงสะดุ้งใหญ่แล้วเนาะ แตกพักๆสะดุ้งใหญ่
ผู้นั้นคือบ่มายกบุ
พูนมันยามด่างอยู่พุ่น
แล้วแล้วปลาถึง
ปลาถึกปลาถึก หนึ่งเบ็ดมีหนึ่งเจ้านะครับ
หนูขออนุญาต
เอ้าเอ้าเห็นโดนละเห็นโดนละ
น้อง
สามตัวแล้ว เอามือนี้เลยเก็บเรื่อยๆ สลุงใหญ่แตกว่าสลุงใหญ่ครับ โอ้ยไปแตกทางบนสลุงใหญ่ พาไปทางบน
ใกล้ใกล้
อืม
ชัดอยู่ ยืนนี่ทางการที่ ได้ทุกบาทเป็นคนละกลางนั้น มาไล่ๆกันเราถ้ากลางสะดุ้ง พยายามอยู่ดัง เมื่อสิบ่มาบ่มื้อนี้ก็ได้ไม่มาก็น่าหาน้ำบกลงนี่
เดี๋ยวมันก็มานี่เดี๋ยวมันก็มา
จำมือเสาร์วันอยู่วันนี้บ่ได้เก็บ
เดี๋ยวมันก็วนมา เดี๋ยวฝ่าห่อ สองตัวนะครับ
เป็นจุดตกอยู่ที่
ฝนตกมากกว่านี้ละบาดจิลง ตกมาแห้งกันเลยละ อืมเห็นมาเงียบๆนึกว่ามันมีปลา
มีปลาโดดมีปลาบ่โดดมีอืม
อืม มาอยู่นะครับนะ นี่เก็บไปเรื่อยบ่บ่เป็นโดน
คือเมื่อวาน
วันโดน
แต่ว่าก็เที่ยวยกได้เมื่อวานนี่ช่วงบ่าย
เออ
อันว่าบ่หลายสามสี่ตัวสองตัว
อืม
ทั้งบาทก็เต้นภาคออกเหลือสามสี่ตัว เจ้าเส้นหาเส้นหากับเป็นปลากับประมาณนี้แหละ
เออ
เอา
เอา
ใช่
เรียกตัว
มันคือถ่ายมันคือถ่าย
ยังอยู่สามตัวโดดออกสองตัว
เลยก็ดึงยาก คนที่โทรที่
มันแข็งดีมันอยากบุบๆดี เอาเอามาแล้วมาแล้วนั่น
เพราะว่าคนหลายกันเลยบ่นั่น
นั่นนั่น โอ้รอบนี้หลายตัวแล้ว
เพราะว่าคนไปหลายแล้วคนบ่ทันคน
ปลาบ้านนั้นนั่นว่าบ้านทงแย่นบ่
ทงใหญ่เออ ปลาเสียซ้อนล่ะ รอให้น้องสาวข่อยล่ะ
อืมเคยไปเก็บทีเดียวก็สองเที่ยวมันทีเดียว โอ้โห โอ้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  มาแล้วมาแล้วปลามาแล้วแล้ว วัดดงไทรทอง ก็มันแม่นหม่องเนินสูงๆกันบ่ มันคนละหม่อง
บ่ คันวัดนั่นวัดอันอิหยังแหดเหรอ
โอ้วัดวัดนั่นเนี่ย
อันนี้วัดมันไงนั่นคันเจ้าว่านหัวแหดถึงหยังหั่นน่ะ
เอ้ เออ
คือหลายเลี้ยว
นึกว่า นึกว่ามันปลานี่นึกว่ามันเป็นปลาเดียว
มันหลายเลี้ยว มันสิหลง
อืม
คันว่า ถ้าไปวัดดงไทรทองน่ะแม่นรถเลยวัดขึ้นไปหั่น
โอ้วัดดงไทรทอง
เออ
อืม
นั่นแหละ
นึกว่ามันมาโคกนี่ <coughs> อันนั้นนะ ป่ามาแล้วป่ามาแล้ว สามสี่บาทติดต่อกันแล้วเนาะ
ตัดก็ได้ แต่ดูมันยาว
นั่น ยังวันไปหลายหม่องโอ้โห โอ้ติดต่อกันเลยไป หลายบาทเลยเลยครับ
รุ่นแต่งขาก็ได้ มีงาน
ขามันต้องก้าวกว่านี้บ่จั่งใด
ถาม
ว่าสิได้
ข่อยตัดออก
เออ
ข่อยก็บ่เข้าใจคือกันข่อย
โอ้นะ <coughs>
หาขาใส่ให้
มื้อนี้ก็ถือว่ามันดีกว่ามื้อวานฟ้าก็ฮ้องฟ้าฟ้าฮ้องสั่งลาวะ
ปันปันฟ้าสั่งเนาะ
อืม ปุ๋ยตัวท้ายไปกดใบมันไว้เด้ว่าจะงามใบโพด
เอาเฮ็ดบ่ถูกส่วน
อ่านั่น
แต่เพิ่นอยากเฮ็ดเนาะมีลูกน้องมายามใดลูกน้องเรากัน
อืม
อันที่อยู่หันก็สิได้อยู่พอสามแรงเนาะงานเป็นภาพมันใส่ที่งานเพื่อเราเกิดเกิดแล้ว
อยากให้อยู่เด้ให้ก็ถ่ายเดี๋ยวนี้วัน
การนิมิตเนาะ
เออ
ปลาคาบของมา งาน
น่ะได้ดูเลยกับสุบาทอยู่เว้นบ่โดนมาเลยนะปีนี้เออมัน
เกิดมาปลาตัวน้อยครับ เก็บอยู่แสดงว่า แรง แรงปลา เป็นจานเกิดแรง
อืม เช้านี้ก็ได้หลายแล้ว มันถือดีกว่าเมื่อวานเนาะยามเช้าแม่นบ่
อืม
แต่ว่ามื้อนี้มันมีตัวน้อยตัวใหญ่คละกันไป <coughs>
อืม
อืมเครื่องถังแล้ว
ถึงกับน้ำแข็ง <laughs> น้ำน้ำแข็งต่าง
กับน้ำแข็ง <laughs> อาจารย์เพิ่นว่าแต่มันฮอดเครื่อง